สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการคุณกันทีวีนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Attack on Titan นะฮะ แล้วก็มีคนแขกรับไม่ใช่แขกดิสปอนเซอร์พิเศษนะฮะ
กูไม่ใช่สปอนเซอร์มึง
ได้ข่าวว่ายังให้ตังค์ผมอยู่เลย
เฮ้ยไม่ใช่อะ
ตั้ง50นะฮะ
อันนั้นกูทำเพื่อแคนเว้ย
<laughs> แล้วก็จะมาฟัน แล้วก็จะมาฆ่าไอ้ titan กันนะฮะ
ค่า titan เลยเหรอ
ถ้าเราจะปล่อยสลิ
มึงจะโหดได้ปะ
งนะฮะให้กด Q กับ E นะฮะ หรือถ้าจะปล่อยพอ
มึงจะได้ป่ะเอ็ม มึงฆ่า
ฮะ
titan มึงโหดเลยป่ะโหดเลยป่ะฆ่า titan
โอ้ยฮะ เรากด spacebar เพื่อปล่อยพร้อมกัน อย่างนี้ฮะ โอ้เย่โอ้ ฮะ ไป ตอนนี้ผมก็จะมาเป็นสไปเดอร์แมนแล้วนะฮะ ชึบ
titan titan
ชึบ เกิดโคตรเกลียด titan ตัวผมสีเขียวอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ผมสีเขียวดิ ไททันชาวล็อกอ่ะ ผมมันเป็น mohawk
เฮ้ยมึงไม่ชอบชาวล็อกเหรอ
กูก็จะคอยเบื่อแต่แม่งล็อกเกิน แม่งหยิบหินมาโยนแม่งปาใส่อ่ะ
ทุกคนครับอย่าไปยุ่งกับเอ็มนะครับมันเป็นพวกอินดี้ครับ
ทุย มึงลองดูดิแอค titan แม่งเอาหินมาโยนใส่อ่ะ ฆ่าได้หนึ่งตัวแล้วนะฮะ ต่อไปแล้วก็จะฆ่าตัวต่อไปนะฮะ เสียงลม ถ้ามีเสียงลมของบ้านรายการต้องขอโทษด้วยนะฮะ มัน
ฮะเล่นเสียงบะลมมีเสียงลมเหรอ
เป็นพวก
อ่ะแป๊บนึง
พี่คิดท่าไททันง่ายๆนะฮะ ก็ ไปตรงหลังคอไปตรงหลังมันก็คายแล้ว แล้วก็วิ่งไปตรงใต้
หายยัง
วู้ไหน
ยังไง
ยังอยู่
ยังหายยัง
ยังอยู่อยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ เอ้ย
หายยัง
ยัง
เอ้ยกลัวห่างสุดๆแล้วเนี่ย
โอเค หายละ ฮะ เราก็จะได้ยินเสียงตีนของไททันนะฮะ ตีนดังมาก ว้าย
ตุ้ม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 
เอ้ย มีดหักเลย อ้าว เฮ้ย กดผิด แต่กดตัว R ไปกดตัว T เริ่มใหม่หมดเลย โอ
กำ
้ กูสิต้องกำ
ขายผักเหรอ
ฮะ
ขายผักเหรอ
รู้ได้ไงเนี่ย ทุย กำ
เล่นอะไรเนี่ย
เล่นเปลือกหอย ไอ้เหี้ยทำไมไปหลังมันยากจังวะ
งั้นกูเล่ นมุกแล้วกัน
เอ้ย อ้า เอ้ย อย่าจับกู อย่าจับกูเลย อย่าตามมา ไอ้หน้าเกย์ ไททันแม่งโคตรเหมือน
ฮะ
ตา titan โคตรเหมือนเกย์อะ วู้ มีฟันโดนตามด้วยวะ titan มีตานะเว้ย
ที่กูนั่งอัพคลิปอยู่
titan มีตา
แล้วใครตายอ่ะแต่ฉันไม่มียายอ่ะ
เดี๋ยวมาเล่นครับ ผมอยากจะฆ่ามัน เอ้ย ต้องแปลกใจนะผมเป็นคนชอบวันพีซนะฮะ แต่ไอดอลผมคือลูฟี่ แล้วก็ซาสึเกะ
นัว
เพราะว่าผมชอบตามัน ผมชอบตรงลูกตามันเท่มาก ไม่ตายด้วย
มันเทศหวย
ว้าย เอ้ย มึงชอบใช้ตีนเหรอ เอ้ยอย่า โอ้จะไปถึงคอแล้วไม่ไง ไอ้กระจอก ไอ้ titan นางโง่ อึด โอ้ไม่ไง ฟันเข้าจังๆเลย เรามันลงพื้น ไอ้จึ๊บ อะไรวะมีดเหลือ3เล่มสุดท้ายแล้ว
ใช้เลย
วัด มี
ใช้ขวานเลยเอ็ม
ไอ้สมัยไอ้แฮกออน titan ภาค มาใหม่อ่ะโอ้โหยากกว่าเดิมอีก มีดหักก็โคตรไวเลยอ้าวไม่ครับเข้าเสร็จ เฮ้ยผมบั๊ก no
ทำไมต้องโนอ่ะ
ฮ่าฮ่า
เหตุไม่ได้
เฮ้ย ไปเล่นไกลๆไป การบ้านครับ ซอยที่อยู่มีปากซอยอะ
มีดิ
ไม่มีว่ะซอยไม่มีปากบ้าเปล่า ซอยมันต้องเข้าออกเข้าออก
จะ มึงพูดถึงอะไรเนี่ยเอ็ม
เอ้าก็สัญจร
ทุกคนดูมันเล่นครับดู มันเล่นดูมันเล่นมันเล่น
เขาสัญจรคนเขาต้องสัญจรไปมาไง ถ้าเดี๋ยว
เล่นอะไรเอ็ม
เปิดหอย
นะครับแต่ผมถามมันจะตอบนี้ครับมันเล่นเปลือกหอย
อ้าวนี่ไงเปิดหอยเหรอ ว้าย เฮ้ยอุตส่าห์ไปถึงคอไปแล้วแท้ๆไอ้แต่ท่านนาโง่ โอ้ยเกือบโดนจับ
ด่า titan ไม่ดูตัวเอง
เย้ก็ขอตัวลาไปกับคลิปของ titan นะฮะไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ